ผลผลิตจาก การเกษตร จะกลายเป็นสินค้าโอท็อปที่ขึ้นชื่อให้กับเดชอุดมได้ คุณเชื่อไหมว่าเห็ดธรรมดานั้นสามารถทำให้กลายเป็นสินค้าโอท็อป ที่หลายคนให้ความสนใจซื้อไปบริโภค ไม่ว่าจะออกงานที่ไหนได้รับความสนใจเป็นอย่างยิ่ง นั่นคือ กลุ่มสวนเห็ดนางฟ้า กลุ่มสวนเห็ดนางฟ้า กลุ่มสวนเห็ดนางฟ้าเป็นการรวมตัวกันของชาวบ้านกุดหวาย ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีคุณนพพรจันปรีดาเป็นประธาน โดยมีคุณนพพรจันปรีดาเป็นประธานกลุ่ม ในการก่อตั้งกลุ่ม ได้มีการ ออกหุ้น จำหน่ายหุ้นละ 100 บาทให้กับสมาชิก ปัจจุบันมีเงินทุนหมุนเวียนอยู่ในกลุ่มประมาณ 60,000 บาท เพื่อใช้ในการดำเนินกิจการและพัฒนาผลิตภัณฑ์ แปรรูปเป็นเห็ดนางฟ้าต่างๆ อาทิเช่นเห็ดนางฟ้าปรุงรสขนม ที่ทำจากเห็ดนางฟ้าเป็นต้น